بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفتك وسهل لنا أبواب فضلك يا أرحم الراحمين نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتابه سبحانه وتعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะต้องชุกรในพระเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทำให้เราได้พบกันอีกครั้งนะครับตอนนี้นะในวิชาชีวประวัติหรืออัสซีเราะตุนนบวียะห์นะของระดับม หนึ่งเรานะเราอยู่ในบทที่สิบห้าแล้วนะครับในหนังสือที่เราได้ใช้ก็คือน่าจะเป็นหนังสือนั่นแหละเล่มสีส้มนะคุลาซอนรุนยากีนนั่นเองนะครับบทที่สิบห้าเป็นบทที่พูดเกี่ยวกับนะบุคคลแรกๆที่เข้ารับอิสลามที่ท่านนบีดะวะห์แบบลับๆตอนแรกนะมีใครที่เข้าก่อนบ้างแล้วก็ผ่านไปแล้วว่าผู้หญิงคนแรกคือท่านหญิงคอดีญะห์บินติคุวัยลิดนะแล้วก็มีอะไรถ้าผู้ชายก็คือท่านอบูบักรอัสซิดดีกนะแล้วถ้าเป็นทาสชายก็คือท่านอะไรเซดบินฮาริซะห์ส่วนถ้าเป็นเด็กก็คือท่านอาลีบินอบีตอลิบนะท่านอาลีบินอบีตอลิบนะครับอ่ะต่อมาวันนี้นะครับหน้าที่สิบห้าก็คือข้อที่สี่วะกัดดะอาอบูบักรินมันยุฮิบบุฮุวะยุฮิบบูนะฮูนะแท้จริงท่านอบูบักรนะครับแท้จริงท่านอบูบักรได้เรียกร้องมันยุฮิบบุฮุวะยุฮิบบูนะฮูบุคคลที่เขารักบุคคลที่เขารักและพวกนั้นก็รักเขาและพวกนั้นก็รักเขานะเรียกร้องใครบ้างละคนที่เขารักแล้วก็คนที่พวกนั้นก็รักเขาก็คือพวกสนิทนะสิใช่ว่าจะบอกของเนี่ยจะบอกของดีของลับๆที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อนนี่เราจะไปเป่าประกาศเลยได้หรือไม่ นะเราก็ผ่านกันมาแล้วถ้าไปประกาศเลยกลัวจะเป็นการรีบเร่งนะไปสู่ความเข้าใจของคนที่เขายังมีของเดิมอยู่เขาเรียกว่ามีทัศนคติแบบเดิมๆอยู่จะไปเปลี่ยนของเขานะมันยากเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนกับใครล่ะ ก็ต้องเปลี่ยนกับคนที่รักเราก่อนคนที่เรารักและคนที่เขาก็รักเราเขาเชื่อว่าเราน่ะจะพูดแต่ความจริงเขาเชื่อว่าเราน่ะไม่เอาความร้ายไม่เอาสิ่งไม่ดีมาบอกเขาหรอก นะใครล่ะก็คนในครอบครัวสิ ใช่ป่าวที่ท่านนบีบอกก่อนเลยคือคนในครอบครัว คนเหล่านี้นะไม่ไม่แน่นอนไม่แม้แต่จะให้ นะคนในครอบครัวกันเองเนี่ยเป็นอันตรายมีหรือที่คนในครอบครัวจะเอาอันตรายเข้าบ้าน บอกศัตรูว่า นะเข้ามาสมมุติว่ามีโจรเข้ามาในบ้านเรามีศัตรูบุกเข้ามาในบ้านเรา นะมะเราอยู่ในครัวไอ้ย่อเราอยู่หลังบ้าน โจรมันถามว่า มะมึงอยู่ไหน เราจะชี้ไปในครัวเลยไหมมันเอามีดเอาปืนมาจ่อเลยบอกมาที่มะมึงอยู่ไหน เราก็ไม่พูดหรอกเราจะไม่เอาสิ่งร้ายๆนะให้กับครอบครัวเช่นเดียวกันถ้าต่อให้มันเอามีดจี้คอมะเนี่ย คิดว่ามะจะบอกไหมว่าเราอยู่ไหนสมมุติว่าเราอยู่ข้างบนบนห้องข้างบนเนี่ย มะคงไม่บอกโจรหรอกลูกอยู่ข้างบนขึ้นไปสิมีอีกคนหนึ่งมีอีกสองคนห้องทางซ้ายคนหนึ่งมีเหรอไม่มีหรอก เช่นเดียวกันได้รับสิ่งดีๆมาก็ต้องการที่จะบอกคนในครอบครัวก่อนเป็นอันดับแรกมะฉันได้คะแนนเกรดดีมานะมะฉันได้ที่หนึ่งมานะมะฉันเนี่ยครูชมมาด้วยโอ้ฉันอ่านกุรอานดีอะไรก็ว่ากันไป นะครับ นี่แหละก็คือเขาเรียกว่าท่านอบูบักรก็เลือกที่จะด่าว่าคนที่เขารักแล้วก็คนเหล่านั้นก็รักเขาด้วย อ่าเกิดแล้วก็เป็นยังไงเขาบอกฟะอาจาบะฮูญัมอุนกะซีรุน นะ ก็ได้มีญัมอุนก็คือ กลุ่มกะซีรุนกลุ่มจำนวนมากคือกลุ่มใหญ่ได้มีกลุ่มคนจำนวนมากได้อาจาบะฮูตอบรับคำร้องขอของท่านอบูบักร ตอบรับคำเรียกร้องดะวะห์เชิญชวนของท่านอบูบักร นะมีกลุ่มชนกลุ่มใหญ่เลยจำนวนมากก็ได้เข้ารับ นะเข้ารับอิสลามนะนะ มินฮุมส่วนหนึ่งจากพวกเขาเหล่านั้น นะครับมีหลายคนมากเลยนะคราวนี้ว่าหนังสือเราจะยกมาให้เพียงแค่สองคน นะครับ ส่วนหนึ่งมินฮุมส่วนหนึ่งจากพวกเขาเหล่านั้นอุสมานุบนุอัฟฟานท่านอุสมาน บินอัฟฟาน นะบุตรของท่านอัฟฟานท่านอุสมานบุตรของท่านอัฟฟาน อ่า รู้จักกันดีใช่ไหมชื่อคุณคุณ คุณดิคุลฟะ อัลรอชิดีนคนที่สามนะท่านไซนาอุสมาน แล้วก็แต่งงานกับลูกท่านนบีถึงสองคน นะถึงจึงถูกได้รับสมญานามว่าซุนนูรอยน์ เจ้าของสองรัศมี อ่าอ้าวเรื่องราวของเขาเป็นอย่างไรท่านอุสมานเนี่ยท่านอบูบักรชวนเข้าอิสลามก็เข้า นะเขาบอกวะลัมมาอาลิมาอัมมุฮูเมื่ออาลิมาอัมมุฮูลุงของท่านอุสมานได้ทราบข่าวได้รู้เรื่อง ลุงของท่านชื่ออัลฮากามูที่อยู่ในไอ้นั่นน่ะ อยู่ในฟันหนูน่ะลุงของท่านชื่ออัลฮากัม ได้รู้เรื่องได้ทราบข่าว บิอิสลามิฮีด้วยกับอิสลามของท่านอุสมาน บิอิสลามิฮีด้วยกับอิสลามของท่านอุสมานรู้ว่าท่านอุสมานน่ะเข้ารับอิสลามแล้วโอ้พอทราบข่าวปุ๊บเกิดอะไรขึ้น คือคนตอนนั้นนี่เขาไม่ยอมอะไรล่ะมึงไปเอาศาสนาใหม่ของมุฮัมมัดมาเลย ยอมไม่ได้เว้ย ทำไงเอาซะกอฮูกิตาฟัน อ่า เขาจึงได้มัด ท่านอุสมานกิตาฟันด้วยกับเชือก มัดด้วยกับเชือกไอ้เชือกตรงนี้คือเชือกที่ใช้มัดสัตว์น่ะ นะใช้มัดสัตว์น่ะ ก็คือ อะไรล่ะ ไอ้ แถวบ้านเธอมีกันเปล่าถ้าแถวบ้านครูมีโรงควายสมัยก่อนตอนนี้ก็ยังมีอยู่เชือกควายอ่ะเชือกใหญ่ๆมัดสัตว์เอาไว้มัดสัตว์เนี่ยเอามามัดคน อ่าเอามามัดคน อืม แล้วก็บอกว่าไงวะกอละตัตรุกดีนะอาตัตรุกุดีนะอาบาอิกะวะตัตตะบิอุดีนันมุสตะฮดิซันท่าน นะ ท่านจะทิ้ง ศาสนาของบรรพบุรุษของท่าน นะตัตรุกุดีนะอาบาอิกะท่านนะทิ้งศาสนาของบรรพบุรุษของท่าน นะและอะไร และไปตามศาสนาที่มันเกิดขึ้นมาใหม่นี่ และไปตามศาสนาที่มันเกิดขึ้นมาใหม่ นะบอกอย่างนั้น อ่ามันเหมือนเชิง เชิงเขาเรียกว่าอะไรนะ เชิงเหยียดหยามเชิงตำหนิแหละเฮ้ยนี่มึงทิ้งศาสนาเดิมของบรรพบุรุษไปเอาศาสนาใหม่เลยอะนะ ประมาณอย่างนั้น นะประมาณอย่างนั้น อืม วัลลอฮิลาอะฮุลลุกะฮัตตาตะดะอะมาอันตะอะลัยฮิ นะวัลลอฮิแน่นอน ลาอะฮุลลุกะ ข้าจะไม่ปล่อย เจ้า ก็คือท่านอุสมานนะลุงบอก ข้าจะไม่ปล่อยเอง ฮัตตาตะดะอะมาอันตะอะลัยฮิจนกว่าเจ้าจะทิ้งสิ่งที่เจ้าเป็นอยู่ จนกว่าเจ้าจะทิ้งสิ่งที่เจ้าเป็นอยู่คือทิ้งอะไรให้ทิ้งอิสลาม ถ้าเลิกจากอิสลามเดี๋ยวก็จะปล่อยไม่งั้นจะมัดไว้อย่างนี้แหละเอาสิ เออเอาสิ ฟะกาลละฮูอุสมานูท่านอุสมานก็ได้กล่าวกับลุงของท่านว่า นะวัลลอฮิลาอะดะอูฮูขอสาบานต่ออัลลอฮ์เลยฉันจะไม่ทิ้งอิสลาม ฉันจะไม่ทิ้งอิสลามวะลาอุฟาริกูฮูและจะไม่แยกจากอิสลามเป็นอันขาด จะไม่ทิ้งจะไม่แยกขาดจากอิสลามนี่คือความรักของซอฮาบะห์ที่มีต่ออิสลามคือความที่เขาเห็นค่าของอิสลาม ขนาดนั้น ค่าของอิสลามในหัวใจของเขาน่ะมันมากมายขนาดนั้น มันมีค่าที่เขาจะไม่ยอมทิ้งต่อให้โดนมัดตลอดไปก็ไม่เป็นไร นี่แลกมานะครับ ฟะลัมมาเราะอาอัมมุฮูศอลาบะตะฮูตะรกะฮูเมื่อลุงของท่านอุสมานได้เห็นถึงความใจแข็งของท่านอุสมานศอลาบะห์นะกอวีความเข้มแข็งความใจแข็งเนี่ย ตะรกะฮูก็เลยปล่อยเข้าไป ก็เลยปล่อยเข้าไปคือเอาไม่ได้แล้ว นะครับนี่คือ เหตุการณ์ในอดีตของคน นะยุคซอฮาบะห์ยุคท่านนบีเลยปัจจุบันนี้นะครับนักเรียนลองต้องเทียบเราเห็นประวัติศาสตร์เนี่ยเราต้องเอาข้อคิดมาเทียบปัจจุบันเนี่ยบางคนน่ะไป ไปไหนต่อไหนเนี่ยนะ บางทียังไม่กล้าบอกคนเลยว่าเราเป็นมุสลิม ทำไมอ่ะ มันทำไม ผู้หญิงบางคนยอมไม่ใส่ผ้าคลุมหัวเพราะกลัวคนจะรู้ว่าเป็นมุสลิมะ ทำไมจะไปทำเรื่องชั่วหรือไงล่ะ เออ ถึงได้กลัวน่ะบางคนไม่กล้าละหมาด ไปต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวไหนต่อไหนได้ไม่กล้าละหมาดกลัวอายเขาอายใคร นี่แผ่นดินของใครเนี่ยใครสร้าง อัลลอฮ์สร้างพระเจ้าสร้างมัวแต่อายสิ่งถูกสร้างก็คือมนุษย์เหมือนกัน จนกระทั่งละเลยคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็นผู้สร้าง แล้วก็เป็นผู้ที่ใช้เรา ให้อิบาดะห์ต่อพระองค์ บางคนเป็นอย่างนั้น อ่าจริงหรือเปล่าลองถามใจดูเวลาไปเที่ยวห้างหรืออะไรกล้าไหมปูผ้าปูละหมาดละหมาดข้างรถเวลาไปต่างจังหวัด ละหมาดในปั๊มอายคนไหม หรือว่าต้องยอมทิ้งต้องหาที่ไม่มีที่ละหมาดเลยเฮ้ยพื้นดินทั้งหมดเนี่ยอุมมะมุฮัมมัดียะห์เราเนี่ย นะท่านนบีได้รับสิทธิพิเศษคือสามารถละหมาดได้หมดถ้ามันสะอาด คือปั๊มเปิมกับละหมาดได้หมดถ้ามันสะอาดข้างทางละหมาดได้หมดอยู่ที่เราเนี่ยมันเอาเปล่า บางคนขายอิสลามถูกๆเดือนบวชไม่บวช รอมฎอนมาไม่บวชนู่นเที่ยวกินอะไรแล้วก็บอกอืมไม่เป็นไรหรอกมีเงินไปอีก หรือบางคนทำอเลมอีกไปทำงานเนี่ยเอาเป็นคนโตเลยนะ ไปทำงานเนี่ยเวลาเขาบอกเอ้าไม่ละหมาดเหรอรู้จักเพื่อนมุสลิมมาคนหนึ่งเขาละหมาดนะ เวลากลางวันกลางวันอย่างเงี้ยบอกไม่เป็นไร ขาดได้เดี๋ยวไปใช้เอาที่บ้านนั่นตั้งใจทิ้งละหมาด เป็นยังไงอ่ะเขามีแต่ว่าจะละหมาด แต่มันไม่ได้จริงๆเกงมันเปื้อนหรืออะไรเขาก็ละหมาดรักษาเวลาไปแล้วก็ไปละหมาดอิอาดะห์ที่บ้าน ทำอีกครั้งหนึ่งที่บ้านไม่ใช่ตั้งใจทิ้งเพื่อไปก่อดออย่างนั้นไม่ใช่ นี่เพราะอายบางคนก็ยอมทำพิธีกรรมตอนเป็นนักเรียนอยู่มีเข้าโรงเรียนที่เรียนรวมไม่ใช่บูรณาการอย่างเราไม่ใช่โรงเรียนอิสลามอย่างเราไม่ใช่โรงเรียนศาสนาอย่างนี้ ก็ไปเรียนนุ่งขาทรงขาสั้นบ้าง พอเขาไหว้ครูก็ไปไหว้กับเขาไปกราบกันด้วยมีเหมือนกัน ไม่ใช่ไหว้ครูหวัดดีครูอย่างนี้ แต่ไหว้ที่ลงไปกราบนะพิธีไหว้ครูตรงนั้นมุสลิมทำไม่ได้แต่ไอ้ไหว้ครูอย่างเงี้ยต้องทำด้วยซ้ำเพราะเป็นการให้เกียรติครูบาอาจารย์ต้องทำ นึกออกปะ เออคนละอย่างแต่เอาพวงมาลัยไปให้เอาอะไรต่ออะไรไปไปกราบครูกราบสามครั้งอัปปาเจราได้ก็ว่ากันไปเนี่ยนะ สิ่งเหล่านั้นน่ะไม่กล้าที่จะบอกว่ามุสลิมค่ะมุสลิมครับทำไม่ได้ไม่พูดทำกับเขาไปเฉยมี นี่ฉะนั้นอัลฮัมดุลิลละห์เราเนี่ยห่างไกลจากตรงนี้แต่เราก็ไปโดนเรื่องอื่นเรื่องกล้าไหมจะละหมาดตรงอื่นกล้าไหมที่จะบอกว่าเฮ้ย เวลาคนบอกมุสลิมโฟเบียกล้าไหมที่จะบอกว่าไม่ได้ มุสลิมไม่ใช่อย่างนั้นนี่ฟังความจริงไหมเดี๋ยวฉันจะบอกให้ฟังนี่ช่วยปกป้องอิสลามหรือว่าเฮ้ยช่างมันเถอะไม่ใช่เราเว้ยไปเถอะ หรืออย่างนั้น นี่ตรงนี้วัดอีหม่านเห็นป่ะไซนาอุสมานเนี่ยเขาบอกฉันจะไม่ทิ้งและจะไม่แยกจากอิสลามเป็นอันขาด นี่คือความเด็ดเดี่ยวท่าน บิลานต่อไปข้างหน้าจะมีโดนอะไร ท่านบิลานโดนอะไร ท่านบิลานโดนเอาหินเนี่ย ที่ร้อนๆเนี่ยนะมาทาบบนหน้าอกซึ่งถูกตรึงเอาไว้ที่ ทะเลทราย ในรายงานเล่าว่าขณะที่ถูกตรึงนั้นเป็นเวลาร้อนจัดเป็นเวลาเที่ยงเที่ยงทรายตรงนั้นร้อนขนาดที่ว่าถ้าเอาเนื้อ ดิบก้อนหนึ่งไปวางก็ถึงกับสุกได้ แล้วนี่เอาหลังคนไปนาบ นะตรึงเอาไว้สี่มุมเอาหลังไปนาบไม่พอกลัวที่จะยกตัวขึ้นมาได้เพราะท่านบิลาลนี่ก็ถือว่าแข็งแกร่งเหมือนกันเอาหินทับที่หน้าอกอีกท่านบิลาลบอกอาฮัดอาฮัดไม่เปลี่ยนแปลงจริงๆอัลลอฮ์องเดียวอัลลอฮ์องเดียว ถ้าเลิกเป็นอิสลามจะปล่อย ไม่ ทรมานไปเถอะเพราะอัลลอฮ์ข้างหน้านะ โลกหน้ามันจีรังมันยาวตอนนี้โดนแค่นี้ถือว่าสบายมาก ถ้าตายไปก็ชะฮีดอัลลอฮ์สบาย หัวใจนี่มุ่งต่ออัลลอฮ์อย่างเดียวท่านอุสมานนี่ก็เหมือนกัน ท่านอุสมานนี่โดนมัด ลุกไปไหนไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าโดนมัดนี่จะมีตบตีด้วยเปล่าเพราะหลายๆคนก็โดนไม่ได้โดนมัดเปล่าๆแค่ไม่ให้กินข้าว ซึ่งจริงๆไปพูดว่าแค่ไม่ให้กินข้าว เครียดไหมเนี่ย เหมือนไม่เครียดอ้าวเวลาสมมุติว่าคาบเที่ยงแล้วครูบอกวันนี้ไม่ให้กินข้าวก็มีอาการเหมือนกันแหละพวกเราบางทีอ่ะ ใช่ป่ะ หรือว่าเย็นนี้ไม่ให้กินข้าวพรุ่งนี้ก็ไม่ให้กิน แล้วก็มัดไว้อย่างนั้นจะขี้จะเยี่ยวยังไงล่ะเนี่ย อ่า นี่คือท่านอุสมานนะครับ เพราะนั้นเราให้เทียบกับตัวเองเอามาดูอีกคนหนึ่ง นะอีกคนหนึ่งวะกีละตรงนี้นะเป็นเรื่องราวของท่าน ชื่ออยู่ข้างล่างสุด อัซซุบัยรุอัซซุบัยรุบนุลอาวานอาวาม ท่านซุเบรบินอาวามบรรทัดสุดท้ายเห็นเปล่า นั่นแหละนี่คือเรื่องของเขา เรื่องของเขาคือเนี่ยวะกีละเนี่ยเป็นเรื่องของเขา นะ นะเรื่องของเขานะอ้าวดูเขาโดนอะไรกานะยุรซิลุดดุคานะอะลัยฮิวะฮุวะมุกัยยะดุน นะกานะอัมมุฮูก็คือลุงของท่านซุเบรก็เหมือนกัน ยุรซิลุดดุคานะได้ ปล่อยควันรมควันอะลัยฮิ กับเขา วะฮุวะมุกัยยะดุนในสภาพที่เขาน่ะถูกมัดอยู่ท่านซุเบรบินอาวามก็ถูกมัดอยู่เหมือนกันแล้วลุงก็ลมควันด้วยไม่ได้ธรรมดา ไม่ได้มัดเฉยๆมัดและให้ดมควันด้วยกะเอาตายเลยนะ เออ ลิยรจิอะอิลาอิบาดะติลอัศนามีเพื่อให้ท่านซุเบรนะกลับไป อิบาดะห์ต่อรูปปั้นเจวิต เพื่อให้ท่านซุเบรนะกลับไปอิบาดะห์ต่อรูปปั้นเจวิต อ่า กลับไปพระเจ้าองค์เดิมเว้ยกลับไปรูปปั้นเจวิตไปเคารพสักการะหิน เหมือนเดิมสิท่านซุเบรบอก นะท่านซุเบรว่าไงอ่ะ ฟะกอวาฮุลลอฮุบินนียะติ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ทำให้ท่านซุเบรนั้นมีความแข็งแกร่งมีความแข็งแรงมีความแข็งแกร่งบินนียะตด้วยกับความ เขาเรียกว่าอะไรมีความมุ่งมั่นอันแข็งแกร่งดีกว่านิยัตก็คือเนียตน่ะ มีความมุ่งมั่นอันแข็งกล้า อ่ามีความมุ่งมั่นอันแข็งกล้า ท่านซุเบร ก็ไม่เปลี่ยนเหมือนกันไม่เปลี่ยน อ่าไม่เปลี่ยนนะครับยังคงนะอยู่ในแนวทางอันถูกต้องถึงแม้จะถูกทำร้ายก็ตาม นี่ก็คือหัวใจของมุมินผู้ศรัทธาที่แข็งแกร่ง นะครับ อ่าบรรทัดสุดท้ายซาลิซุลคุลาฟาอิรรอชิดีน อ่าอันนี้คือท่านอุสมานท่านอุสมานนะเป็นคุลาฟะคอลีฟะคนที่สามคอลีฟะอัรรอชิดีนคนที่สามท่านอุสมาน นะครับ อืมท่านอุสมานเป็นคนที่สาม นะแล้วก็วัซซุบัยรุบนุลอาวามก็คือ นี่คือคนที่สองที่ท่านอบูบักรเขาเรียกว่าตัวอย่างอีกคนหนึ่งอ่ะที่ท่านอบูบักรได้ชักได้ได้เข้ารับชักชวนให้เข้ารับอิสลามนะครับแล้วก็เรื่องราวของท่านนะถูกกล่าวมาก่อนตรงคำว่ากีล่าไอ้สามบรรทัดเอขึ้นไปสองบรรทัดน่ะตรงคำว่ากีล่านี่คือเรื่องราวของท่านซูเบรนะครับหนังสือคือมันมันสลับกันนิดนึง นะโอเค อ้าวอัสอิละคำถามครับนะอย่าลืมเขียนทุกทุกจดที่ครูเตือนเอ่อ จดที่ครูสอนให้นะครับแล้วคำตรงคำตอบก็จดเอาไว้ก่อนยังไม่ต้องลงสมุดในหนังสือนี่แหละเขียนไว้ก่อน อัสอิละข้อที่หนึ่ง มันอาวลุมันอามานะบิฮิมินันนิซาอี ผู้หญิงคนแรกที่เข้ารับอิสลามคือใคร ข้อที่สอง นะไม่ต้องครูไม่บอกคำตอบแล้วนะน่าจะรู้ ข้อที่สองมันอาวลุมันอามานะบิฮิมินัรริจาลผู้ชายคนแรกที่เข้ารับอิสลามคือใคร นะข้อที่สาม มันอาวลุมันอามานะบิฮิมินัสซิบิยานเด็กคนแรกที่เข้ารับอิสลามคือใคร และข้อที่สี่มาซาอามิละอบูบักรินบะดะอิสลามิฮีท่านอบูบักรได้ทำอะไร หลังจากที่ตัวเองได้เข้ารับอิสลามแล้ว ท่านอบูบักรได้ทำนะทำการอะไร นะทำอะไรเมื่ออ่าหลังจากที่ท่านได้รับอิสลามแล้ว นะทำอะไรครับ ก็เรียกร้อง อ่าเรียกร้องก็คนที่ท่านรักแล้วก็คนที่รักท่านนะเข้าสู่อิสลาม อ่าแล้วก็มีคนตอบรับจำนวนมากหนึ่งในนั้นคือท่านอุสมานกับท่านซุเบรบินอาวาม นะโอเคอ่ะทิ้งไว้แค่นี้นะครับบทต่อไปก็จะพูดถึงการประกาศศาสนาแบบเปิดเผยแล้ว อ่าว่าเป็นอย่างไรนะอ่าวัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาลัม